It's a yummy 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 in my tummy tummy tummy. Look at you. 빠른 찌는 꺼리꺼리. 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของเพลง B-Side นะครับอีกหนึ่งเพลงจาก aespa กับมินิอัลบั้มที่ 2 ที่มีชื่อว่า Girls นะครับนี่ก็คือเพลง Illusion นั่นเอง ซึ่ง Illusion นั้นนะครับก็ได้มีการปล่อยออกมาก่อนหน้าที่จะมีการเปิดตัว comeback อย่างเป็นทางการ เป็นเพลงที่เซอร์ไพรส์แฟนๆนะครับ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมีเนื้อหาที่เก๋แล้วก็ปังมากๆเลย และดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับ Illusion นั้นจะเตรียมตัวหยิกหลังเพลง title หลักของอัลบั้มนี้อย่างเพลง Girls แล้ว เพราะว่าชาร์ตของ Illusion นั้นนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ top 30 บน Melon Daily Chart เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นชาร์ตที่สูงเลยสำหรับเพลงในอัลบั้มของ aespa ในตอนนี้นะครับที่เป็นเพลง B-Side โดยเพลง Illusion นี้นะครับสาวๆ aespa นั้นก็ได้ใช้ขึ้นโปรโมทร่วมกันกับเพลง title หลักของอัลบั้มอย่างเพลง Girls ด้วย แต่ว่า Illusion นั้นเนี่ยก็ไม่ได้โปรโมททุกรายการเพลงนะครับมีเพียงแค่ไม่กี่รายการเท่านั้น แต่ว่า stage เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ท่าเต้นเพลงนี้เนี่ยก็ปังมากๆเลยนะครับ มีท่าเต้นที่น่าจำเนี่ยหลายท่าเลย แล้วก็เป็นเพลงที่เต้นยากเหมือนกันนะครับ เนื้อหาของเพลงนี้เนี่ยหลายๆ คนก็บอกว่าเล่าถึงในมุมมองของงูดำนะครับที่สามารถกินสาวๆ aespa เข้าไปได้แล้ว แต่ว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ยก็โดน aespa นั้นตีกลับนะครับ ซึ่งก็เป็นเนื้อหาของเพลงที่ค่อนข้างจะเบียวเลย แต่ว่าโดยรวมทั้งหมดเนี่ยทั้งทำนองเพลงทั้งเนื้อหาแล้วก็หลาย ๆ อย่างของเพลง Illusion เนี่ยนะครับทำเอาแฟนๆหลาย ๆ คนเนี่ยบอกว่าเพลงนี้เนี่ยดีพอที่จะเป็นเพลง title หลักของอัลบั้มนี้ได้เลย และที่สำคัญหลังจากที่ขึ้นโปรโมทในรายการเพลงนะครับชาร์ตเพลงของ Illusion นั้นเนี่ยกลับดีมากๆ แล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนในตอนนี้นั้นสามารถเจาะเข้าสู่ชาร์ตอันดับที่ 30 ของ Melon Daily Chart ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขยับขึ้นมาเนี่ยถึง 2 อันดับเลย แต่ว่าน่าเสียดายมากๆที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีการโปรโมทเพลง Illusion นี้ในรายการเพลงแล้วแฟนๆหลายๆคนเนี่ยต่างบอกกันว่าถ้าหากได้โปรโมทเพลงนี้เพิ่มอีกเนี่ยชาร์ตจะต้องขยับขึ้นมากกว่านี้แน่นอนเผลอๆเนี่ยจะขยับขึ้นมาใกล้กันกับเพลง Girls เลยนะครับ สำหรับ Illusion นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเพลง B-side ในอัลบั้มนี้นะครับที่เราเนี่ยชื่นชอบมากๆ แล้วก็ปล่อยมาก่อนที่จะมีการปล่อยอัลบั้มด้วยซ้ำแต่ว่าแฟนๆเนี่ยชื่นชอบเพลงนี้กันจริงๆนะครับหลายๆคนเนี่ยอยากให้เพลงนี้เป็นเพลง title หลักด้วยซ้ำเพราะว่าทั้งทำนองเพลงและทุกๆอย่างของเพลงนี้เนี่ยมันสามารถเป็นเพลง title ได้เลย และก็สามารถฟังได้เรื่อยๆ stream ได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้มี beat ที่หนักเหมือนกับเพลง Girls ซึ่งเพลง Girls เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า beat เนี่ยหนักมากๆ แล้วก็เป็นเพลงที่มันมากๆนะครับหลายๆคนเนี่ยก็บอกกันว่าเพลง Girls เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการ stream บ่อยๆ แต่ถ้าให้ฟังเอามันในบางวันที่อยากเต้นหนักๆเต้นแรงๆเนี่ยก็สามารถฟังได้เลย แต่ Illusion นั้นเนี่ยเป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆ ฟังได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่เหมาะกับการ stream ถ้าหากใช้เป็นเพลง title หลักเนี่ยชาร์ตอาจจะพุ่งขึ้นมากๆเลย แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยการวางแผนของทาง SM Culture เขาก็ได้วางมาแล้วครับว่าจะเล่าเรื่องเนี่ยผ่านเพลงไหน ถึงแม้ว่าเพลง Illusion นั้นจะไม่ใช่เพลงหลักหรือว่าเป็นเพลง title ก็ตาม แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่เล่าเรื่องในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของงูดำแล้วก็ aespa ได้ดีมากๆ เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยอีกหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็เป็นเพลง B-side ที่ดีมากๆอีกหนึ่งเพลงเลยในอัลบั้ม Girls นี้สำหรับใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ aespa ชื่นชอบ Illusion กันหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับน้อง Illusion กันนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยมารอลุ้นกันดีกว่า ว่าชาร์ตของ Illusion นั้นจะขยับขึ้นมาอีกขนาดไหน และสาวๆ aespa นั้นจะขึ้นโปรโมทเพลงในรายการเพลงพร้อมกับนำเอาเพลง Illusion นั้นเนี่ยมาขึ้นโปรโมทร่วมด้วยอีกหรือเปล่าก็มาลุ้นแล้วก็มารอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้อมก k-pop นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องอมก k-pop ไปด้วยนะครับ 안녕.